สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นการบ้านครั้งที่ เจ็ด นะครับ ก็ในส่วนของด้านต้นนะครับ ก็คล้ายๆกับการบ้านครั้งที่ หก นะครับ ก็จะมีการใช้ timer นะครับ แล้วก็มีการใช้สวิตช์นะครับทุกอย่างก็เหมือนเดิมครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ตของสวิตช์นะครับ ก็คือเป็นที่พอร์ต B นะครับ แล้วก็รับค่าจากพอร์ตพอร์ต B ในส่วนของตรงนี้ input switch click นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันที่เช็คของสวิตช์นะครับ ว่ามีการกดหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีรวมถึงการเช็ค noise ด้วยครับ เหมือนเดิม ในส่วนของทางด้านนี้ก็จะเป็นการออกนำค่าออกออกนะครับ ว่าเป็นออกทาง เซเว่น segment จากพอร์ต F แล้วก็เป็นการเลือกว่าจะออกที่ digit ที่เท่าไหร่นะครับ ก็จะมาจากการสแกนนะครับ อันนี้ก็จะมีการสแกน seven segment ด้วยนะครับ แล้วก็นี้ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อ timer interrupt นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าในส่วนที่แตกต่างนะครับ จากข้อ หก ก็คือ จากครั้งที่แล้วนะครับ เราจะทำการเริ่มจาก ศูนย์ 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 นะครับ อันนี้ก็เราต้องการที่จะให้ออกมาเป็น หก สอง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ แล้วก็กำหนดค่า m number value นะครับ เป็น หก สอง หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็จะกำหนด string a เท่ากับ หก สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า สาม แปด สาม สี่ นะครับกำหนด i เท่ากับ ศูนย์ digit หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ digit สอง เท่ากับ หนึ่ง digit สาม เท่ากับ สอง digit สี่ เท่ากับ สาม นะครับ แล้วก็มันเป็นฟังก์ชัน loop นะครับ ก็กำหนด string new เท่ากับเป็น array ว่างนะครับ แล้วก็ delay สิบ while true นะครับ ก็จะเข้าไปต่อที่ if input switch click ก็คือจะเป็นการเช็คนะครับว่ามีการกดจริงไหมนะครับ ก็ถ้ากดจริงก็จะมาสู่ใน new เท่ากับ string นะครับ ในส่วนของอทางด้านนี้นะครับก็ a a digit หนึ่งบวก i นะครับ ก็ digit หนึ่งนะครับ ก็คือจะมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ ส่วน i ตอนนี้จะมีค่าอยู่ที่ศูนย์นะครับ เพราะนั้นคือการหารเอาเศษนะครับ อันนี้คือเป็นการหารเอาเศษ เพราะนั้นการหารเอาเศษก็คือจะเป็นศูนย์บวกศูนย์หารเอาเศษก็คือศูนย์นะครับ มันก็เป็นเอ่อ string ของ a นะครับ ตัวที่ศูนย์ก็คือจะเป็นหกนะครับ ในต่อมานะครับ digit สอง บวก i digit สองคือหนึ่งบวก i คือศูนย์ หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่งหารเอาเศษก็คือหนึ่ง string a ตัวที่หนึ่งก็คือสองนะครับ ต่อมา digit สามบวก i นะครับ ก็คือเป็นสองบวกศูนย์ก็คือสองนะครับ ตัวที่สองอ่าหารเอาเศษก็คือสองนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งอ่าส่วนต่อมา digit สี่ digit สี่บวก i นะครับ digit สี่คือสามบวก i เท่ากับอ่าสามนะครับอ่าหารเอาเศษออกมาก็จะได้สามนะครับ ซึ่งตัวที่สามคือศูนย์นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะออกมาเป็นหก สอง หนึ่ง ศูนย์นะครับ ส่วนต่อมา i บวกบวกนะครับ ก็คือเป็นจากค่าศูนย์อยู่แล้วนะครับ พอ i บวกบวกมาเจอ i บวกบวกปุ๊บ i ก็จะเพิ่มค่าจากศูนย์เป็นหนึ่งบรรทัดต่อมา enum value นะครับ ก็ new to int นะครับ ก็จะเป็นการเอาค่านำไปออกนะครับ แล้วก็กลับมาที่ while loop while loop นะครับ พอกลับมาที่ while loop นะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะมาเช็คเหมือนเดิมว่าเรากดไหมพอเรากดปุ๊บจากตรงนี้นะครับ digit หนึ่ง digit หนึ่งตอนนี้ก็คือยังเป็นศูนย์แต่ i สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ i i คือจากศูนย์นะครับ ก็มาเป็นหนึ่งเพราะนั้นคือหนึ่งบวกกับศูนย์นะครับ ก็คือหนึ่งหารเอาเศษคือหนึ่งก็คือจะเป็นสองนะครับส่วนที่สองนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งนะครับ แต่ i ก็คือหนึ่งก็คือจะเป็นสองหารเอาเศษก็จะออกมาเป็นสองนะครับ ก็คือเป็นหนึ่งนะครับส่วน digit สามนะครับ ก็คือเป็นสอง สองบวกกับหนึ่งก็จะได้เท่ากับสามนะครับหารเอาเศษนะครับก็คือจะเป็นศูนย์อ่าแล้วก็หารเอาเศษนะครับก็จะเป็นสามนะครับ ก็คือจะเป็นเลขศูนย์นะครับ ส่วน digit สี่นะครับที่สี่ก็คือสามอ่าบวกหนึ่งมาก็คือเป็นสี่หารเศษก็คือสี่ก็เอาจะออกมาเป็นห้านะครับ แล้วก็จะออกไปเหมือนเดิมอันนี้ก็คือจะเป็น i บวกบวกจาก i เมื่อกี้เป็นหนึ่งก็จะออกมาเป็นสองนะครับ แล้วเอาเราเอาค่าของเอ่อ string ก็คือในส่วนของตรงนี้ตรงนี้นะครับ ก็คือเอามาออกก็จะเป็นสองหนึ่งศูนย์นะครับ ก็จะไล่ไปนะครับ ก็คือจะไล่ไปอย่างเงี้ยครับเรื่อยๆจากครั้งแรกหกสองหนึ่งศูนย์ก็จะออกมาเป็นสองหนึ่งศูนย์ห้าออกมาเป็นสองหนึ่งศูนย์ห้าก็จะออกมาเป็นหนึ่งศูนย์ห้าห้าพอเป็นหนึ่งศูนย์ห้าเสร็จก็จะออกครั้งต่อมาก็จะออกมาเป็นศูนย์ห้าห้าสามแล้วก็ห้าห้าสามแปดห้าสามแปดสามสามแปดสามสี่แล้วพอสามแปดสามสี่ก็จะออกต่อมาก็จะเป็นสามแปดสามสี่หกนะครับแปดสามสี่หก แปดสามสี่หกเสร็จก็จะออกมาเป็นสาม สามสี่หกสอง สามสี่หกสอง ถัดมาก็จะเป็นสี่หกสองหนึ่ง สี่หกสองหนึ่ง แล้วก็จะย้อนกลับมาที่หกสองหนึ่งศูนย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการย้อนกลับไป ก็คือจะเป็นถ้าเรากดเมื่อไหร่มันก็จะ หมุนวนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นการบ้าน ครั้งที่เจ็ดนะครับ ขอบคุณครับ